ทุกคนจะเจอหนูในรูปแบบการ stream แบบเต็มตัว เพราะว่าน้องมาขนคอม ขนทุกอย่าง น้องมาเคลียร์ พี่ไผ่จะเล่น FiveM แล้ว หรอ เอางั้นเลยดิ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปตามถนนหมายเลข209
ออกแนวห่วงแล้วมาตาม ออกแนวมาคุมกำเนิดในเกม ออกแนวหึงหวง ออกแนวไม่ได้อยากเล่นเกมหรอก เอาเวลาไหนไปเล่นพี่ไผ่ยา